นัดน้องนัท
น้องนัทพ่อหนุ่ยเขาน่ารักมากเลยทีเดียวมาทั้งครอบครัวไหมครับผม
เฮ้ยน่ารักน่ารักนะ
ครับทั้งครอบครัว
ทั้งครอบครัว
คุณแม่ไม่ต้องกลัวไม่เชิญนะนั่งอยู่นั่นแหละคุณแม่ <laughs> พอถามแต่ว่าคุณแม่ยาวฉันขึ้นไปนั่นเลย
คุณแม่เริ่มเสียวแล้ว อย่าเรียกฉันนะอย่าเรียกฉันนะ
<laughs> อะไรครับน้องแจงกติกา
อ่ะกติกาง่ายๆเลย
ครับผม
ทดสอบพลังปอด
ทดสอบพลังปอด
ให้พูดคำว่า ช้างวินเทอร์ให้ยาวที่สุด
เอาวินเทอร์ด้วยเหรอ
วินเทอร์ด้วยคราวนี้ช้างวินเทอร์อะไรเงี้ย
ช้า เอาอย่างนี้เหรอ
เอาอย่างนี้แหละ
ใครยาวสุดก็ชนะเหรอ
คือใครยาวใครยาวสุดไหมมีใครยาวใครยาว
ใครยาวสุดไหม
เออพ่อยาวพ่อยาวพ่อยาว
อะไรยาว งวงช้างอ๋อเสียง
เสียง เสียงยาว พ่อเสียงยาวกว่านะอ่ะต้องมาลองดู
พร้อมนะ พร้อมลองดูพ่อเข้าใจนะครับคุณพ่อครับผมเข้าใจนะคุณลูกเข้าใจนะ
เข้าใจเนาะ ช้าง
ช้างวินเทอร์อย่างนี้นะฮะพร้อมๆกันเลยนะ
ยาวๆเนาะ โอเค
อ้าว
1 2 3
ช้างวิน
ช้างวินเทอร์
โอ้ยโอ้ย
ลูกหมดก่อนนะ
นะ โอ้โห
ไหนหอมแก้มกันสักทีหน่อยค่ะหอมแก้มโชว์หน่อย
โอ้ โอ้ยเขาบอกหอมแก้มพิธีกร ไม่ใช่คุณพ่อไม่ใช่คุณลูก
คุณลูกคุณลูก
น่ารักมากครอบครัวอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ถ้างั้น มอบเสื้อให้คุณพ่อ
มอเซอร์คุณพ่อครับผมให้คุณเป่าคุณลูกด้วยน้องแจงมอบให้เลยครับ
มอบกระเป๋าให้คุณลูกแล้วกันเนาะ ค่ะ เอาเสื้อเอากระเป๋าก่อนขอบคุณครับนะแล้วก็
นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะ
นะฮะอุ้ยเมื่อกี้ผมใจจะขาดแทนเลย
เล่นกันทั้งครอบครัวจริงๆนะ เนาะพี่
ผมกั้นหายใจไปด้วยผมยังไม่ไหวเลยทีเดียวโอ้
หนูแล้วมือสั่นสั่นเลยเนี่ย
น่ารักมากเลยทีเดียวนะฮะครอบครัวอุ่นนะครับ
ค่ะนะคะ ใช่แล้ว
ยังเหลือกระเป๋าอีกใบหนึ่งน้องแจง
เอายังไงพี่เอากระเป๋า
เอาไงดี
อ่ะ
ถามถึงงานที่จะมีพรุ่งนี้ไหม
โอเคได้
นะงานที่มีพรุ่งนี้ในส่วน
ใช่แล้ว ฝั่งโน้นยังเงียบอยู่เลยอ่ะ
เวทีด้านข้างเราเนี่ย นะฝั่งนู้นมีใครอยากได้กระเป๋าใบนี้ไหมครับนะครับ
กระเป๋ายังอยากแจกนะคะพี่
อีกหนึ่งใบครับอีกหนึ่งใบ
ใช่แล้ว
น้องแตง
อ่ะพี่เล่ถามเลยค่ะ
ครับผมถามดีกว่านะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วแหละนะฮะพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมเลยทีเดียวนะครับที่มีเวทีอยู่ด้านข้างเรานี่นะฮะ
เอาง่ายๆเลย ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
อยากรู้ว่าคือ ชื่องานกิจกรรมอะไรเนี่ย พูดไปแล้วด้วยเมื่อกี้
แค่ชื่อใช่ไหมพี่
ชื่อเฉยๆ
แค่ชื่องานตรงนี้น่ะ
ปั นวิ่งอะไรนะ
คือตรงนี้ก็มีบอกด้วย
ปัน อะไรนั่นแหละนะฮะ
หรือว่าใครได้ใบปลิวแบบนี้ก็จะรู้เลย
รู้เลยนะครับ
ปันอะไรสักอย่างเนี่ย
นะครับผม
มีใครจำได้บ้างไหมคะ
นู่นไงมาเลยครับมาเลยครับ
ไหนคะพี่
เมื่อกี้เหมือนยกมือ
มาเลยมาเลยมาเลย
<laughs> มาเลยฮะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
สงสัยคำถามยากไปป่ะ
ยากไปไหม
<laughs> ยากไปป่ะนะฮะ
โอเค ถ้าใครได้วิ่งมาเลยนะ
วิ่งมาเลยนะครับ
ถ้าถูกไม่ถูกว่ากันอีกทีแต่ถ้าวิ่งมา
ให้เลย
เราให้คะแนนความกล้านะ
ให้คะแนนความกล้าได้นะครับเชิญเลยครับผม
นะคะ
ได้ทางที่จะวิ่งอะไร
มีใครอยากตอบไหมเนี่ย <laughs> อ่ะพี่มาแล้ว
ด้วยไงเชิญเลยครับผม
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะพี่
เชิญเลยครับผม
วิ่งมาเลย
มาเลยครับพี่ครับ
ถูกไม่ถูกว่ากันอีกที
เดี๋ยวพี่ใส่ครับได้เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ
แต่ถ้าวิ่งมา ให้แน่ๆอ่ะ
ครับผมกับงานช้างวินเตอร์ยูไนเต็ด
มาสองคนเลยก็ได้ค่ะพี่ <laughs> เหมือนแบบสะกิดไงไปไปไป
2012 อ่ะ มา
อะไรอย่างงี้
เลยไม่ต้องกลัวครับมาเลย
มาสองคนเลยค่ะมาสองคนเลยก็ได้
มาเลย
มาเป็นเพื่อน